ว่าง <laughs> ว่าง มีคนเดียว ไม่มีใครค่ะ ลมเย็นค่ะพี่น้องจ๋า
ไม่ถ้าขึ้นคนหนึ่งแล้วอีกคนยังไม่ขึ้น
<laughs> ดี ดีนะได้ไปคนหนึ่งคนหนึ่งตก <laughs> มัวแต่รอยายหรือเปล่า
รอยายเนี่ย
มัวแต่รอยายใช่ไหม
รอยูทูบเบอร์อยู่เนี่ย
ไม่ ไม่เป็นไรจะอยู่ ออกมากันแล้วค่ะออกมาจากโบสถ์กันแล้วค่ะ มาลูกค่ะ หลานวิ่ง หลานชนนิดนึงค่ะ พากันออกมาจากโบสถ์ เดี๋ยวจะเข้าไปเลาะในเมืองสักนิดนึงแล้วค่ะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนนี้อยู่เฮลซิงกินะคะ พรุ่งนี้เที่ยงเที่ยงกว่าเดี๋ยวโทรหา ไม่ไปเดินกับด้วยกันก่อนนี้ อันนี้ตลาดเขาเลิกแล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันบ่ายสองเขาก็เลิกแล้วค่ะ ตลาดอยู่ที่นี่ ตลาดห้ากระเหนี่ยมมีเด้อค่ะ ยายยังไม่ได้ซื้อตั๋วเด้อ ซื้อข้างล่างใช่ไหม บอกยายยังไม่ซื้อตั๋วเพราะว่าลูกๆเขามีตั๋วกันหมดแล้วค่ะเพราะว่าเขามีตั๋วเดือนกัน แต่เรายังไม่มีตั๋วเดี๋ยวโดนปรับนะคะนะ <laughs> ปรับทีก็หลายยูโรค่ะ เดี๋ยวไปหยอดเอาตั๋วกันค่ะ จะมาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะ ตอนนี้มาถึง สถานีรถ น้องตั้งใจ หลานน้อย ฮัลโหล อ้าว บ๊ายบายสาวๆ
เก็บตาลิโคต้า
เก
Suomi.
เอบี
รตาลิ ซื้อตั๋วก่อนค่ะ
Suomi.
ยักษ์ ไอคุยเนน
จ้ะ กดแค่คนเดียวนะ สิแห้งกินเลยนะ อย่าไปสิบคนละ
เดี๋ยวหาไอเหรียญเดี๋ยวหาเหรียญสิบเซนใจไม่ต้องจ่ายลูก
สามสามยู
ตั้งใจเป็นเด็กไม่ต้องเสียครับอันนี้เป็นไอ้กุยเน้น
มีอยู่สิบเซนพี่
เกรตา ลิปุ
สิบเซนมีจ้ะ
พอไปหยอดเหรียญตรงนู้นค่ะ
นี่ถ้าต้องกดขึ้นลาด้วยไม่งั้นจะไม่ออก
นะ กดตกลงขึ้นแล้ว
เออออกแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตั้งใจสวย นี่ของน้องเมย์เขาจะติดเอาตรงนี้ค่ะโอเคค่ะ ไปไปไป อย่า ตอนนี้อยู่ห้าง ว่าง <laughs> ว่าง มีคนเดียว ไม่มีใครค่ะ ลมเย็นค่ะพี่น้องจ๋า อะไรลูก ลงไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ ไป เราจะไปไหนกันครับ
ไปซื้อของครับ
ที่ห้างไปซื้อของ โอเค
ไปซื้อนี่ครับ
<laughs> หลานหิวน้ำแล้วเนย กดเป็นไหม
สุกุระอยู่นี่สุกุระอยู่นี่มา
<laughs> ไป มาซื้อตรงนี้ลูก มาซื้อที่ในห้างเขานี่ลูก <laughs> ไปหยอดเหรียญ <laughs> เดี๋ยวทวดหยอดไม่เป็นพี่น้อง <laughs> ยายก็ทวดหยอดไม่เป็นเด้ โอ้ของในตู้มันแพง นี่แหละค่ะ เราอยู่ที่นี่เราก็จะดูก่อนว่าอันไหนสมควรซื้อไม่สมควร อ๋อ ขึ้นบันไดเลื่อนอีกแล้วตั้งใจ หนูเจ็ดขวบแล้วขึ้นได้ ร รถไฟแล้ว ไม่ทันใช่ไหม ไม่ทันใช่ไหม
จ้าเพราะว่าเขาจะไม่รอเหมือนรถไฟที่เกียจไปแล้วไม่เลย ไม่ถ้าขึ้นคนหนึ่งแล้วอีกคนยังไม่ขึ้น
ดี ดีนะได้ไปคนหนึ่งคนหนึ่งตก มัวแต่รอยายหรือเปล่า
รอยายเลย
มัวแต่รอยายใช่ไหม
รอยูทูบเบอร์อยู่เนี่ย
ไม่ ไม่เป็นไรจะอยู่กับยูทูบเบอร์
อีกสามนาที สามนาที ตั๋ว
คนหนึ่งไปแล้ว คนหนึ่งไปแล้ว คนนี้ตกค้าง มัวแต่รอยาย มัวแต่รอยายก็เลยตกค้าง น้องเกดตกค้าง เอ้ยพี่เจน น้องเจนตกค้างอยู่ โอเค พอดีเราส่งยายเนาะ ไปด้วยกัน นี่แหละค่ะ นานๆทีเราก็ได้จะมาเลาะทีนึงมาหาลูกๆหลานๆ มาเจอเพื่อนๆฝูงๆน้องๆนุ่งๆก็ดีใจนะคะเนาะ นานๆเราจะได้เข้ามาในเมืองหลวงสักทีนึงค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ
นั่งรถ เอาเอาสองสองยูโรห้าสิบ
ดูกล้องดูกล้องกับยาย หลานหลานน้อยก็บอกว่าดูกล้องกับยาย โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับพวกเราด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ